ตัวเลขที่เปลี่ยนโลก ในอีก สิบ ปีข้างหน้า เงินทุนทั่วโลกกว่า สามสิบ ล้านล้านดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านล้านบาท จะวิ่งไล่ตามสินทรัพย์ขนาดแค่ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์ ประมาณ หกสิบหก ล้านล้านบาท ที่ชื่อว่า bitcoin นั่นคือกี่เท่าตัวกันนะ สิบหกจุดหก เท่า ชายคนหนึ่งที่คลุกคลีในวอลล์สตรีทมากว่า สามสิบ ปี บริหารกองทุนหลักหมื่นล้านดอลลาร์ ตัดสินใจลาออกจากชีวิตการเงินแบบเดิม เพื่อทุ่มสุดตัวให้กับ bitcoin นั่นมันเพราะอะไรกัน เรื่องราวของความเปลี่ยนแปลงของเดวิด โฟลีย์เขาเติบโตมาในครอบครัวที่พูดเรื่องหุ้นและทองคำตั้งแต่ยังเป็นเด็ก คลุกคลีกับตลาดทุนตั้งแต่ยังไม่จบมหาวิทยาลัย ผ่านวิกฤต ดอทคอม ปี สองพัน ผ่าน Hamburger Crisis ปี สองพันแปด รู้จักเงินทุกแบบ แต่สุดท้าย เขากลับเลือกเงินดิจิทัลที่ไม่มีใครควบคุมได้ เพราะเขาเห็นว่าโลกกำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนทางการเงินครั้งใหญ่ที่สุด จากวอลล์สตรีทสู่การเฝ้ามองด้วยความสงสัย เขาเคยตั้งคำถามว่า bitcoin คืออะไรกันแน่ bitcoin มันไม่เสี่ยงเหรอ bitcoin มันไม่ใช่แค่ฟองสบู่หรือ แต่แล้วช่วงปี สองพันสิบเก้า เขาเริ่มลงลึก ศึกษาแบบจริงจัง อ่านหนังสือ ดูคลิปอ่าน Bitcoin White Paper และพบว่า bitcoin ไม่ใช่แค่สินทรัพย์ แต่มันคือความยุติธรรมในรูปแบบใหม่ วิเคราะห์ความเปลี่ยนแปลงเชิงลึก หนึ่ง เศรษฐกิจโลกอยู่ในกับดักหนี้ หนี้ทั่วโลกโตขึ้น สิบ เท่าภายใน ยี่สิบห้า ปี เงินเฟ้อที่แท้จริงสูงถึง หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สหรัฐไม่สามารถหยุดการพิมพ์เงินได้อีกแล้ว สุดท้ายเมื่อวิกฤตใหม่มาทองคำและ bitcoin จะกลายเป็นที่หลบภัย สอง bitcoin คือสินทรัพย์ที่ไม่มีคู่สัญญา ไม่เหมือนกับหุ้นพันธบัตรหรือธนาคาร ไม่มีใครล้มมันได้ เขาพูดชัดว่า bitcoin คือความจริงที่ไม่มีใครแก้ไขได้ ประสบการณ์ตรงในวงการการเงิน เขาเห็นฟองสบู่ ดอทคอม แตก เห็นคนจากรวย กลายเป็นจนในไม่กี่วัน เขาเห็นธนาคารล้ม ฟองสบู่อสังหาแตก เขาเห็นระบบที่อิงกับความเชื่อใจพังลงต่อหน้าต่อตา และเขาสรุปว่า ต่อไปนี้ผู้คนจะไม่วิ่งหนีหนี้ไปหาธนาคารอีกต่อไป แต่จะวิ่งหนีไปหา bitcoin และทองคำแทน ทำไมเขาทุ่มสุดตัว all in กับ bitcoin bitcoin เป็นสินทรัพย์เดียวในโลกที่จำกัดจำนวนไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ใครก็เป็นเจ้าของได้ด้วยมือถือเครื่องเดียว bitcoin ไม่ต้องมีคนกลาง ไม่มีธนาคาร ไม่มีปัญหาทางภูมิศาสตร์หรือชนชั้น เขาเรียกมันว่า โอกาสที่ไม่เป็นธรรมสำหรับคนที่รู้ก่อน เพราะ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์ ราว หกสิบหก ล้านล้านบาท ยังเล็กมากเมื่อเทียบกับสินทรัพย์โลกที่มีขนาดรวมราว เก้าร้อย ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามหมื่นสามพัน ล้านล้านบาทไทย สิ่งที่เราไม่เข้าใจอาจเปลี่ยนโลกได้ ทุกครั้งที่เกิดวิกฤต ผู้คนจะหาสิ่งที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร และ bitcoin อาจเป็นคำตอบสุดท้ายของยุคสมัย สิ่งที่เขาเคยคิดว่าเสี่ยง กลับกลายเป็นปลอดภัยที่สุด สิ่งที่เคยหัวเราะเยาะ กลายเป็นทางรอดทางเดียวในวิกฤตข้างหน้า ไม่ว่าคุณจะเชื่อในอะไรแบบไหนก็ตาม นั่นคือสิ่งที่คุณต้องไตร่ตรองก่อนเลือกลงทุน และรับผลของมันด้วยตัวเอง ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.